How bad it hurts when you broke me.
มาครับ แก้ตัวรอบที่สองนะครับ ไอ้น้องเขาเล่นเก่งอยู่นะครับน้องคนนี้เล่น ฝีมือนี้ถือว่า เอาเรื่องเลยนะครับ น้อง น้องดาวันของเรานะฮะ มากับเจ้ากรนะครับ รอบนี้นะครับเมื่อกี้เข้ามากับ น้องเล็กนะครับ เขาเปลี่ยนตัวช่วยนะครับ หนึ่งหนึ่งนัดค่ะหนึ่งนัด หายไปครึ่งหลอดก็เกือบล่องนะครับ หืม เอาเรื่องนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแอบเดินด้านหลังวะ ต้องเก็บให้ได้ตัวหนึ่งก่อนนะครับไม่งั้นเรานี่แย่ เราถึงขั้นแย่ครับ เราถึงขั้นแย่เราถึงขั้นแย่ครับ หืม เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับเรานี่เกือบนะครับ ออกไม่ได้แล้วครับเรา ตอนนี้ ต้องเก็บน้องน้องผู้หญิงกันนะครับอุ้ยโอ้โหเกือบหมดหลอดเลยนะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ ต้องปิดไว้ครับไม่งั้นเรานี่แย่แย่นะครับ ยาก็ไม่มี เวรกรรมนะครับ ห้ามห้ามชุบนะน้องห้ามชุบนะน้องห้ามชุบนะน้อง ห้ามชุบนะน้อง <laughs> อืม ไม่ปานนี้ครับผู้หญิงก็ไม่ปานนี้ครับ ยิงเราเกือบตายนะ ใจร้ายมากนะครับน้องเขาใจร้ายมาก เขายิงเราเกือบตาย อันนี้อันนี้คือแค้นแค้นส่วนตัวนะ <laughs> มีมีแค้นส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ ต่อเลยครับ เราจะเข้าไปแบบ บุกจู่โจมอย่างเดียวเลย เจอใครเป็นงั้นครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ โอ้โห มันบีบเราไว้อีกแล้ว ต้องหาที่ทางออกครับ อือหือ เกือบลูกสอง อืม มาเลยครับ เอา มัน มันรู้ทันนะครับ มันรู้ทันนะ เล่นระยะนี้ไม่ได้ด้วยนะฮะ ไวมากนะครับ ไวมาก ต้องลูกซองเข้าประชัดแล้วครับ ต้องชาร์จแล้ว หัวไปครับ เล่นเยอะไม่ได้นะครับ เขาไวครับ เราต้อง นำให้เขาให้ได้เยอะก่อนครับ มาครับ วันนี้มีน้องนาหวัน น้องดาหวันครับ น้อง เขาเข้ามาเล่นด้วยนะครับ มาช่วยเจ้ากร หรือว่าน้องกรของเรานะครับ เฮ้ย อุ้ย อื้อหือ มันจะเอาเราให้ได้นะ โอ้โห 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 ตัวช่วยเขา โอ้โห ตัวช่วยเขา อื้อหือ โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ เดี๋ยวเราต้องอ้อมฝั่งนู้น ต้องเก็บให้ได้ตัวหนึ่งอะครับ <coughs> เราต้องอยู่ข้างบนดีกว่าครับ เดี๋ยวครับ ไอ้ก้อนครับ เราต้องระวัง หืม ไม่ทันครับ หืม ไวมาก ไวมากครับ แต่เจ็บไปดีครับ ยิงหัวไม่โดนยิงตัวไว้ก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ ได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องมาลองกันดู โอ้โห หน้าจอลายหมดแล้วครับ มีแต่แป้งนะฮะ ตอนนี้ เหนียวมากครับ อ่า มีคนเข้ามาข้างในครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับ กันไว้ก่อนครับ ไม่ค่อยจะเล่นครับมันปรับปุ่มมันปรับยากนะเวลากลับไปเล่นแมตช์เดิมมันต้อง ตั้งสองแบบนะครับตั้งสองแบบตั้งปุ่มสองแบบ ยาก เจ็บนะครับ แต่ไม่โดนหัวสักเม็ด แต่เรานี่โดนแล้ว เราโดนบีบครับ โดนบีบครับ โดนบีบครับต้องเก็บหนึ่งนะครับ เกือบครับ <coughs> เกือบแห้งครับเกือบแห้งครับ โอ้โห ไม่ให้มีโอกาสเราได้ปั๊มยาเลยนะ โอ้โหมีดึงครับมีดึงครับโกงมากครับ โอ้โห เกิน โอ้โหเล่นแบบนี้ <coughs> โอ้ เกิน ไปครับถอยถอยถอย ไม่ไหวครับ โอ้โห ไม่ขึ้นหัวไม่ขึ้นหัวไม่ขึ้นหัว อุ้ย ครับ ครับ เอา ปืนก็ลั่นช้าแล้ว อุ้ย อุ้ยเกือบครับ แสบมากนะครับ ไม่ไหวเลยนะครับไม่ไหวเลยนะครับ ตอนนี้เล่นโปรแป้งจนเต็มหน้าจอแล้วนะครับเราแบบอือหือ ตอนนี้เดี๋ยวดูนะถ้า ไม่เยอะก็อาจจะไม่ไม่ตัดนะครับก็จะลงไปแบบนี้เลย เอ้ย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 อื้อหือ <coughs> เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ เล่นแล้วเกือบหมดครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับ อืมเล่นไม่ได้นะ ถ้ารีบเราดึงไม่ค่อยติดนะครับ ต้องแบบใจเย็นนะเพราะว่า โอกาสที่น้องเขาจะยิงเราล้มสูง ขี้โกงมากฮะเล่นชุบกันนะครับ เออ จะดึงเหรอจะดึงเหรอครับไม่ให้ดึงครับ น้องเขาก็เล่นไวนะครับ แต่ว่าเราต้องพยายาม ดันก่อน โอ้ไม่โดน ถ้าโดนเมื่อกี้ถึงก็ล่วงเลยนะครับ น่าจะหัวรัวๆน่าจะหัวรัวๆนะครับ แต่เรายิงไม่โดนนะฮะเมื่อกี้ อืมโอ้โหโกง โกงจัด โอ้ ตายแล้วปาระเบิด อยู่ข้างล่างเสียเปรียบมากนะเรา โดนหัวเขาง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ โอ้โกงจัด สู้ไม่ได้เล่นระเบิดนะครับโอ้โหเกิน โอ้โหมามา มามาครับเล่นระเบิดใช่ไหม อืม มาครับ รอบเจ็ดครับ ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอ เอ้ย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 นี่ มามา เราเราจะไม่เล่นครับเราจะไม่เล่นระเบิด เราจะไม่โกงเราจะไม่โกง เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะอ้อมเหรอมาอยู่ใกล้กันครับ เขาเข้ามาแล้วนะครับโอ้โห เกิน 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 <laughs> โกง โกงเกิน โกงเกิน โกงเหรอ โกงเหรอ เล่นเล่นโกงเหรอ ขนาดสองหนึ่งแล้วยังจะโกงใช่ไหม เอาให้ล่องนะครับ ศึกระเบิดดูเดือดนะครับเนี่ย ไปครับ เราต้องแอบไปยิงหัวเขาข้างนอก อุ๊ย เล่นเยอะครับ เจ็บ มาครับ เจอตัวแล้วครับ เอาให้แบบตั้งตัวเลยฮะ โดนไหมครับ โกงจัด โกงเราเหรอ โกงเราเหรอ เรียบร้อยครับ